ส่อเค้าโครงการแตกหักซะแล้วนะครับ เลอันโดร ทรอสซาร์ครับกลับไปที่ประเทศเบลเยียมหลังถูกดรอปจากเดแซร์บี้ยืนยันต้องการย้ายออกจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอย่างนั้นนะครับมาฟังกันหน่อย สอจะไม่ดีซะแล้วนะครับ ตอนนี้สโมสรไหนที่กำลังให้ความสนใจเลอันโดร ทรอสซาร์ครับเตรียมเซ็นกันได้เลยนะครับหลังจากที่ทรอสซาร์ตอนนี้แตกหักกับไบรตันนะเดินทางออกจากทีมกลับเบลเยียมทันทีไม่กี่ชั่วโมงเลยหลังจากที่โรเบโต เดแซร์บี้ออกมายืนยันว่าดรอปเขาออกจากทีมนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลในคืนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรา เดแซร์บี้ครับกุนซือของไบรตันเนี่ยไม่พอใจอย่างมากเลยกับทัศนคติของเลอันโดร ทรอสซาร์ที่เขาเนี่ยออกจากการซ้อมแบบไม่ได้รับอนุญาตนะครับในสัปดาห์ที่แล้วก่อนตัดสินใจดรอปเขาออกจากทีมในเกมวันนี้เลยที่เจอกับลิเวอร์พูลนะแล้วรายงานล่าสุดจาก The Express ครับบอกว่าหลังจากที่ทรอสซาร์รู้ตัวว่าตัวเองถูกดรอปไม่กี่ชั่วโมงเขาได้ขับรถยนต์จากบ้านในอังกฤษครับไปต่อรถไฟที่โดเวอร์เพื่อเดินทางกลับไปที่เบลเยียมทันทีแถมไม่พอครับในเวลาต่อมาไม่กี่ชั่วโมงเอเย่นของทรอสซาร์ครับได้ออกแถลงการตอบโต้การกระทำของไบรตันโดยยืนกรานเลยนะว่าเดแซบี้ทำให้ผู้เล่นในความดูแลต้องอับอายดังนั้นจะไม่มีการเซ็นสัญญาใหม่การย้ายทีมคือทางออกเดียวเท่านั้นในตอนนี้โอ้โห เราต้องบอกว่าดาวเตะวัย 28 ปีอย่างทรอสซาร์ครับมีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นตั้งแต่กลับมาจากฟุตบอลโลกครับเลอันโดร ทรอสซาร์มีฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอเลยนะเขาเป็นแค่ตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่เอาชนะเอเวอร์ตันไป4-1แถมเขาเองก็ไม่มีชื่อในเกม FA ครับที่เอาชนะมิดเดิลสโบรไป5-1ด้วยนะครับ สัญญาของทรอสซาร์จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แต่มีออปชั่นขยายเพิ่มไปอีกปีหนึ่งแล้วในรายงานก็ยังบอกนะว่าเลอันโดร ทรอสซาร์คนนี้ครับได้ปฏิเสธสัญญาใหม่อย่างต่อเนื่องยังไม่อยากต่อกับไบรตันนะครับโอ้โหเราต้องมาตามแล้วครับว่าอนาคตของเลอันโดร ทรอสซาร์คนนี้จะเป็นยังไงต่อนะตอนนี้คือ น่าจะแตกหักกับไบรตันหรือเปล่าหลังจากบทสัมภาษณ์ของเดแซบี้ที่ดรอปเขาในเกมวันนี้ที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับ พูดซะอย่างนี้กลับเบลเยียมดีกว่าโอ้โหทุกคนมีความคิดเห็นยังไงทีมไหนสนใจเลโนทรอสซาครับจองกันได้เลยนะครับ